รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะอยู่กับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วย
สวัสดีค่ะ รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของทุกคนให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ค่ะพี่การค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
<chuckles>
ต้องดีอยู่แล้วม่านอ่ะ
ใช่ค่ะ
ม่านเป็นคนแบบมอนิเตอร์ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะก็วันนี้นะคะ
อ่า
หนูก็มี topic ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจจะมาพูดคุยกัน
อ่ะชวนพี่คุยเรื่องอะไร
ใช่ วันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเลย
อืม
โดยเฉพาะในผู้ชาย หนูอยากจะล้วงลึกเลยว่าผู้ชายเนี่ยมีโรคมะเร็งอะไรบ้างแล้วแต่ละโรคเนี่ยมันเกิดจากอะไร
อืม อืม เออ
และเขาสามารถที่จะรักษาหรือว่าฟื้นฟูได้ไหมใช่
ป้องกันก่อนเออ
แล้วถ้าเขาเป็นในระดับที่รักษาไม่ได้เนี่ยเขาควรจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเขาบ้าง
อืม เออ ม่านหัวข้อนี้ดี เพราะอะไรรู้ว่า
ค่ะ
เราก็อยากรู้ไงว่า เออ ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเนาะมันจะแบบ
ค่ะ ใช
ไปมะเร็งสาขาไหนบ้างอะไรอย่างนี้
่ ใช่เพราะเผื่อว่ามีบางทีมีอาการอย่างเงี้ยค่ะอาการที่มันแบบเผื่อไปกับไปตรงกับที่เขาเป็นอยู่
อืม อืม
อย่างน้อยเขาก็ได้รู้ว่าอ่ะฉันควรจะไปตรวจ
อื
อะไรอย่างนี้
ม นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุยกับคนนี้เขาต้องให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดีแน่นอน เราอยู่กับคุณหมอบัญชาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
ว่ายังไงครับวันนี้
วันนี้มาชวนหมอบัญชาคุยเรื่องของมะเร็งของผู้ชาย
มะเร็งค่ะ ผู้ชายค่ะคุณหมอ
ผู้ชาย
อ่า
อืม ม่านจะเป็นเหรอ
ฮะ
ไม่น่าจะได้เป็นแล้วค่ะหมอ
<laughs> เนี่ยทำไมถามตรงอย่างนี้อ่ะ
<laughs>
ไม่ได้นะ อืมอ่ะ
คือผู้ชายเนี่ยนะครับก็จะมีจริงๆมะเร็งเนี่ยนะเราต้องรู้ก่อนมันเกิดจากอะไร
อืม
เกิดจากการอักเสบเรื้อรัง
อืม
มีการอักเสบอะไรก็ได้เรื้อรังแล้วมันก็จะเป็นนะครับ แล้วการที่มะเร็งก่อตัวจากหนึ่งเซลล์เป็นหนึ่งเซนเนี่ยใช้เวลาสิบปีอัพ
อืม
แต่หนึ่งเซนเป็นก้อนขนาดเท่ากำปั้นเนี่ยหนึ่งปี
อืม อืม
เร็วมาก
อืม
ผู้ชายที่ยอดฮิตก็จะมีอะไรหนึ่งตับ
ค่ะ
นะครับมะเร็งตับ
มะเร็งตับ
มะเร็งตับไม่ได้เกิดจากการกินเหล้าซะทีเดียว
เนี่ยการรับรู้ของเรานะเอาจริง
อืม ใช่ค่ะ
อืมเห็นไหม
เข้าใจมาตลอดเลย
คือเราฟัดกันตรงๆเพราะเรารู้ว่าคนจะเข้าใจว่าเกิดการกินเหล้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ๆอืม ใช่
ของมะเร็งตับเกิดจากไวรัสตับอักเสบ B
อืม
C
อืม
B และ C
อืม
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเกิดจากยาที่รับประทานเข้าไปโดยเฉพาะยาแก้ปวดทั้งหลาย
อืม
พวกยาแก้ปวด
อืม
ยาพาราเซตามอล ยาแก้ปวดข้อปวดเข่าประมาณนี้
อืม
ค่ะ
นี่ไงที่เคยเล่าให้หมอบัญชาฟังมีน้องคนหนึ่งอ่ะม่าน รู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วนางกินไอ้พาราทุกครั้งที่มีประจำเดือนอ่ะ
ค่ะ
อือฮึ
กินสองแผง
แล้วไง
อืม
ตอนนี้เป็นยัง
ก็ยังก็ยังบอกว่าให้ไปหาหมอเหอะ
อ่า
ตรวจได้แล้วใช่ไหมคะอืม
จะได้ใช่
ครับ
ไม่งั้นจะปรับปวดทุกครั้งต้องกินสองแผง
โอเคนะครับเอาคร่าวๆแล้วก็เรื่องของสารพิษ
ค่ะ
อะไรต่างๆที่ปนเปื้อนมานี่คือมะเร็งตับ
อืม
มะเร็งต่อมาที่เจอบ่อยก็มะเร็งปอด
อืม
ซึ่งมะเร็งปอดเนี่ยเราจะคิดว่าเกิดจาก
อันนี้ผู้ชายก่อนนะคุณผู้อ่าคุณผู้ชมอ่า
บุหรี่ บุหรี่ไหมบุหรี่แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งแวดล้อมอื่นๆอย่างเช่นคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมโรงงานที่ฝุ่น
อืม นิคม
ค่ะ
เยอะๆนะครับอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ทำให้เป็นมะเร็งปอดได้
เออเนี่ยอืม
นะครับ บุหรี่เนี่ยตัวร้ายคือ heavy metal ที่มันทำให้เป็นมะเร็ง
อืม
อืม
นิโคตินไม่เท่าไหร่หรอกเล็กน้อย
คำว่า heavy metal คือ
อ่ะตะกั่วปรอทแคดเมียม
อ๋
สารหนู
ออืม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 
เต็มไปหมดนะครับต่อมาก็คือมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม
อืม
นะครับมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นผู้หญิงไม่เป็นแน่ๆเพราะ
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงไม่มีลูกหมาก
อืม
ผู้หญิงมีแต่ลูกไม่มีหมาก
<chuckles>
เอาล่ะมะเร็งลูกหมากเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนแปรปรวน
อ
นะครับคือฮอร์โมนเนี่ยเวลาฮอร์โมนเพศชายหลั่งออกมาจะต้องไป convert หรือว่าไป
ืม อืม
packaging ให้เป็นตัวใช้งานได้ก่อน
อืม
อืม
แล้วตัวที่ใช้งานไม่ได้มัน convert ไม่ได้ไม่หมดตัวใช้งานไม่ได้จะไปกวนลูกหมากให้ลูกหมากบวม บางทีเราคิดว่าอายุต้องหกสิบขึ้นไปไม่ใช่บางคนเนี่ยสี่สิบกว่านั่งนานๆลูกหมากก็อักเสบได้
อืม นั่งนาน
อืม
อ่าหรืออย่างเคยเคยรู้ข่าวนะแลนซ์อาร์มสตรองที่เป็นนักปั่นจักรยานตูเดอฟรองของฝรั่งเศสอ่ะก็เป็น
<chuckles> ๆอ่า
ค่ะ
มะเร็งต่อมลูกหมากเพราะว่าเขา
นั่ง
นั่ง
ปั่น
นา
ขี่จักรยาน
บ่อย
น
ปั่นเป็นชั่วโมงเป็นวันแล้วก็แทก
คนปั่นจักรยานต้อง
อืม
ต้องระวัง
ต้องรู้ไว้ต้อง
ใช่
ต้อง
รู้ไว้เนาะว่าอืม
ต้องรู้รู้มากเลยเพราะว่าแล้วก็ใช้เบาะที่เหมาะสมแล้วก็ใช้ตัว support
support อื
ใช่ มะเร็งอีกอันหนึ่งก็คือลำไส้
ม
ค่ะ
อืม
ซึ่งอาการเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยแทบไม่ปรากฏเลยนะ ต้องตรวจต้องตรวจแล้วติดตามดูให้ดีนะครับนี่คือโรคมะเร็งและผู้ชายเป็นมะเร็งอันหนึ่งที่นึกไม่ถึงให้ทายเ
อืม อื ม คือ
ค่ะ
ต้านม อ่ะงงไหม
เป็นด้วยเหรอคะมะเร็งเต้านม
มี
อืม
งงเนาะเนี้ย
ผู้ชายมีเต้านมแต่ว่าเนื้อนมหรือไขมันเต้านมเนี่ยไม่มี
อืม
อืม
ก็จริงหรือมีน้อยก็จริงแต่บางทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะ เอ่อรู้สึกว่าอะไรนะ กินเยอะไปบางคนเห็นคนอ้วนๆไหมคนอ้วนก็จะนมห้อยหน่อย
อืม
ค่ะ
อืม
นึกออกไหมคนอ้วนจะนมห้อยนี่ผู้ชาย
ผู้ชายหมายถึงผู้ชายอ้วน
แล้วก็ ผู้ชายอาจจะกินอาหารที่มันเข้าฮอร์โมน
ๆอืม
อืม
ก็ทำให้เป็นมะเร็งเต้านมได้
ฉันกินอะไรอ่ะ
โอ้โหพี่ถั่วเหลือง มะพร้าว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ถั่วเหลืองมันดีไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวนะครับถั่วเหลืองเนี่ยมันมีสองสายพันธุ์สายพันธุ์โปรตีนกับสายพันธุ์ไขมันสายพันธุ์ไขมันฮอร์โมนสูงมาก แต่ถ้าสายพันธุ์ไขมันมันถูกกับสายพันธุ์โปรตีนห้าเท่าเป็นพี่เป็นแม่ค้าจะเอาอะไรมาทำ
ไขมัน
นั่นไง
ใช่
แต่เราอยากได้โปรตีน
ใช่ ไขมันก็ไปหีบน้ำมันไงแต่คนเอามาทำน้ำเต้าหู้มาทำไอ้น้ำนมถั่วเหลืองก็เสร็จสิ
อื ม อ่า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 แต่โปรตีนจากถั่วเหลืองโอเค
อืม
โปรตีนถั่วเหลืองโอเคสำหรับบางคน
อ้าว
ก็แล้วแต่อาหารที่ผมบอกเหมาะสมไม่เหมาะสม
อืม
อ่าแล้วก็น้ำมะพร้าวฮอร์โมนก็สูงบางคนก็โอ้โหกินกินกินจนได้ล้างหน้า
อืม <chuckles> ไม่สิเราไม่ไปถึงจุดนั้น
อืม อ๋อเหรอครับโอเคหรือว่า
โอ้ยแต่ความรู้ใหม่เลยเนาะ
มากินเฉยๆค่ะ
หรือกินอาอาหารที่ปนเปื้อนฮอร์โมนเร่งฮอร์โมนอย่างเช่นเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงด้วยวิธีการผิดๆอ่าทำให้เกิดเป็นมะเร็งเต้านมได้
ว่า ก็เลยทำให้ อืม เออ
ต้องระวังด้วย
แสดงว่าเป็นได้หลายหลาก
ครับ
หลากหลายโรค
หลายรูปแบบ
นี่ใช่ทีนี้
มาก
ของการใช้ชีวิต
การการตรวจเนี่ยการตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่า tumor marker หรือว่าค่าบ่งชี้มะเร็งซึ่งบางทีคุณหมอในทางโรงพยาบาลเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันดูไม่ได้มันเอาไว้ติดตามการรักษาแต่จริงๆถ้าดูเป็นนะดูได้
อืม อืม
สมมติมะเร็งตับมี range อยู่ที่ศูนย์ถึงสิบหก ปีที่แล้วตรวจมาอยู่ที่สาม
อืม
โอเค ปีนี้โดดมาสิบสองอย่างเงี้ย
อืม
เกินยัง
ยังไม่เกินแต่ต้องระวัง
ยังไม่แต่ ต้องระวัง
ระวัง
อะไรอย่างนั้นนะครับหรือมะเร็งลำไส้มี
อืม
range อยู่ที่ศูนย์ถึงสามจุดแปด
อืม
แค่นี้เดียวเองปีที่แล้ว ศูนย์จุดห้า ปีนี้มา สองจุดห้า
อืม
ส่องกล้องหน่อยไหมเผื่อมีอะไร
เขามีเซอร์ไพรส์
อืม อื
อ่าผมมีเซอร์ไพรส์นั่นแหละ
ม ไม่ชอบเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
นะครับซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราตรวจร่างกายประจำปีแล้วเราก็ ดูให้เป็นมันก็สามารถรู้ได้หรือจะตรวจยีนไปเลยว่าเราเสี่ยงกับมะเร็งอะไร
อืม
ก็พอจะทำให้เราได้ตระหนักว่าเราควรจะเน้นไปที่ตรงไหนเพิ่มเติม
อืมอืมอืม
นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอว่าจะเป็นทำไงดี
อืม
หนึ่งต้องไม่เป็นมะเร็งในอารมณ์ก่อน
อืม
อย่าเครียด ตระหนักไม่ต้องตระหนก แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายทำปกติให้เป็นปกติกินอาหารที่เหมาะกับร่างกายอาหารเหมาะสม ชนิดวิธีเวลาอารมณ์แจ่มใส
อืม
ออกกำลังกายสม่ำเสมอให้ภูมิต้านทานเราดีภูมิต้านทานดีมะเร็งก็ไม่ ไม่โตง่ายๆ
อืมอืม
แค่นั้นแหละง่ายมากแต่ยากเหลือเกิน
ใช
ยาก่ที่จะทำค่ะหนู
นะ
ใช่ไหม
ว่าใช่
มันให้ไปออกกำลังกายบนยานอวกาศป่ะก็เปล่า
อืม ไม่เพราะว่าบางคนอะเท่าที่เท่าที่เราเจอนะพอเขารู้ว่าเป็นปุ๊บนี่เขาดาวแล้วนะคือเขา
ค่ะ
ใช่คือดาวเสร็จไม่ว่า
แบบ อืม
ไปตัดเอาตัดไปกระตุ้นมันอีกอย่างที่บอกอ่ะมันก่อตัวสิบปีพอลูกหลานมันไปรอทุกที่แล้วแต่มันหุ้มไว้เอาโปรตีนไปหุ้มไว้ก็คือจำศีลไว้
เออ อืม อืม อืม
ไม่ต้องอาราธนาศีลมันก็จำจำ
อืมอืมอืม
เออนะเสร็จแล้วพอไปยุ่งกับแม่มัน
อืม
ลูกมันก็เตรียมพร้อมรบ
อืม
โดนยาสลบไปผ่าตัด
ค่ะ
อืม
ภูมิตกไปหกเดือน
ค่ะ
โดนเคมีบำบัดโดนฉายแสงภูมิหายไปสองปี
อืม
ไม่เหลือครับ
อืม
สุดท้ายก็บอกแพร่กระจายจริงๆแล้วมันรอตั้งนานแล้ว
อื
รอจังหวะแค่นั้นเอง
มเดี๋ยวพี่ขอย้อนกลับไปอันนี้ก่อน
ครับ
ในบรรดาที่เราไล่มา
อือฮึ
อะไรนะตับปอด
ปอด
ลำไส้ลูกหมาก
ลำไส้
ลำไส้ลูกหมาก
ลูกหมาก
แม้กระทั่งเต้านม
เต้านม ส่วนใหญ่ผู้ชายเป็นอะไรกัน ตามสถิติ
ผู้ชายตามสถิติเหรอครับก็จะมีปอดนี่แหละการลูกหมาก
อืม
เออ ไม่น่าเชื่อ่เนาะ
ใช
อืม ปอดกับลูกหมาก อืม มันบอกอะไรได้มั่งอ่ะ คุณหมอบัญชาว่า
โอ้ ก็คือ ไลฟ์สไตล์สิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับมันมันมัน มันมีเรื่องของการกินการอยู่มีอีกอันหนึ่งที่เจอได้ปรับไปคือมะเร็งหลังโพรงจมูก
อืม
มะเร็งโพรงจมูกมะเร็งกล่องเสียง
อืม เออแต่เคยได้ยิน อันนี้เคยได้ยินเหมือน
ค่ะ
นะครับก็เกิดจากการกินที่ไม่ถูกต้องอีกแหละถ้าไม่สูบบุหรี่บางคนบอกแค่ไม่สูบบุหรี่ที่เป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกได้ไง
กันอืม อืม อืม
กรดไหลย้อน แก๊สขึ้นมาตลอด
อืม
อื
เวลาก็อักเสบอักเสบเรื้อรังก็มะเร็ง
ม แล้วมีอันนึงพี่เคยมีพ่อเพื่อนเป็นอะไรไขสันหลังอะไรสักอย่าง
มะเร็งของไขสันหลัง
เออ
อันนี้เจอได้น้อยมาก
อืม อืม
เจอได้น้อยมากแต่น่าจะมีการอักเสบเรื้อรัง คือการอักเสบเรื้อรังเนี่ยเหนี่ยวนำให้เป็นมะเร็งได้หมด
อืม
นึกออกไหมครับ
อืม
เราต้องเราต้องทำให้ร่างกายเราเนี่ยปลอดการอักเสบหรือทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงที่สุดให้ภูมิต้านทานดีที่สุด
อืม คำว่าทำร่างกายให้ปลอดการอักเสบเนี่ย ถ้าไม่ยังไม่ต้องพึ่งหมอพึ่งยาอะไรนะ ใช้ชีวิตยังไง
ใช้ชีวิตยังไงพิษใหม่อย่าให้เข้าพิษเก่าล้างออก
อืม พิษใหม่ แฮชแท็กใหม่ พิษใหม่อย่าให้เข้า
พิษใหม่อย่าให้เข้าพิษเก่าล้างออก
พิษเก่าล้างออก
อะไรที่เป็นพิษอาหารที่ไม่เหมาะสม
อ่า
อารมณ์ที่ไม่แจ่มใส
อ่า
ค่ะ
นั่นแหละก็คือสิ่งเป็นพิษกับร่างกาย
อืม
นะครับพิษเก่าล้างออกก็หนึ่งก็คือล้างพิษทางอาหารก็เช่นล้างลำไส้
อืม
อ่าหรือล้างพิษทางอารมณ์
อืม
สวดมนต์ไปสิ เออ
เนี่ยหมอว่าเอะอะชวนชวนสวดมนต์เอะอะคนอื่นก็ชวนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
สวดมนต์อีกแล้ว
เดี๋ยวชวนเที่ยวด้วยสวดมนต์ด้วย
ใช่
<laughs> เอออ่ะก็ทำให้เบิกบานแจ่มใส
ไม่ อ่าทำให้เบิกบานแจ่มใสชีวิตเนี่ยเราจะทุกข์ไม่ทุกข์เนี่ยนะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับตัวเราปะ
อืม
ถามว่าถ้ามีคนมาด่าพี่พี่โกรธไหม
อืม บางทีก็เอาเงี้ยนะ
เออ ทุกทีอ่ะถ้าด่าเป็นภาษารัสเซียโกรธไหม
<laughs> ไม่โกรธ
อ้าวเพราะอะไร
ฟังไม่ออก
ถูกไหม
เออ
อารมณ์ติดบ่วงความคิดความคิดติดบ่วงภาษาภาษาคือสิ่งสมมุติ
เออ อืม
อย่างทำอย่างเงี้ยเมื่อแต่ก่อนสี่สิบปีก่อนโป้งโกรธเดี๋ยวนี้
เออโป้งโป้ง เยี่ยมไปเลยว่า
เอ
เออ
อคลิกไลค์เว้ยเห็นไหม
เออเออ เออ
ทำยังไม่เปลี่ยนท่าไปไหนเลย
เออ
นี่ไงอยู่อย่างเงี้ยแต่สำคัญคือมะเร็งทุกอย่างมักจะมาตอนที่หลังจากที่เรามีความเครียดเรื้อรังอยู่สักพักหนึ่ง
เออ อื
เพราะฉะนั้นอันนี้
อืม
ม
ต้องระวังมะเร็งในอารมณ์มันจะนำทุกอย่างมา
ค่ะ
อืม อ่ะ แหมกำลังคุยได้ที่แต่เดี๋ยวเราเดี๋ยวมีเบรกหน้าดีกว่านะ
คุยเพลินเลยค่ะใช่
เดี๋ยวค่อยชวนคุณหมอคุยต่อว่า
ได้ค่ะ
เอ๊ะ แล้วถ้าเดินมาที่ บี เอเอ
บี เอซี
ซีจะมีโปรแกรมการตรวจเรื่องของมะรงมะเร็งอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ ก็ควรจะเตรียมตัวยังไงติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
อืม อืม ค่ะ ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาด แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้มีเครื่องนี้เลย เครื่องผลิตโอโซน โอ ทรี รุ่น จี วัน ค่ะ เป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหม เล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ พี เอส ไอ ก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสี่เจ็ด ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC อ่ะกลับมาคุยกันต่อเนาะแต่ว่าก่อนจะไปคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชม
ค่ะพี่การค่ะ
วันนี้ดูจนจบรายการ เพราะว่าม่านมีอะไรจ๊ะ
มีโปรแกรมตรวจสุขภาพเชิงรุก ยี่สิบห้า รายการนะคะมอบให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
อืม
โดยจะมีการสแกนร่างกาย ตรวจเลือดปลายนิ้วมือ
อืม
รวมถึงการตรวจเลือดส่งห้องแลบปฏิบัติการพิเศษนะคะโดยผลเลือดทั้งหมดนั้นเราจะนำมาฟังผลกับคุณหมอเพื่อวินิจฉัยต่างๆ
อืม
รวมถึงถ้าเรามีโรคส่วนตัวมีเคยมีป่วยเป็นอะไรก็นำผลเลือดนั้นนะคะ
อืม
มา consult คุณหมอได้นะคะ แพ็กเกจนี้ราคาพิเศษไปเลย
อืม
มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โทรมาที่เบอร์
อ่า
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด หรือ add ไลน์ที่ ไอ ดี แอท บี เอ เอ ซี ค่ะ
อ่าต้องรีบโทรมาดูให้จบก่อนนะคะ
โทรมาเลยค่ะ
เพราะว่ามูลค่าปกติเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันบาทอ่าแล้วตรวจละเอียดมาก
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทใช่
ตรวจแบบเนี่ยนะเจาะเลือดนิดนึงนี่
ตรวจ ใช่ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ไปได้เลยว่าเราจะมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานความดันหัวใจอะไรหรือเปล่าแบบนี้ได้เลยค่ะ
อ่าไม่ต้องอดอาหารด้วยข้อสำคัญอ่ะมาคุยกับคุณหมอบัญชากันต่อดีกว่า
ใช่
โอ้โห เมื่อสักครู่
กำลังสนุกเลยค่ะเมื่อกี้ใช
เนาะ ก็ไม่สนุกเท่าไหร่เรื่องแบบนี้ทั้งที่ไม่ใช่ผู้ชายแต่แต่ฟังแล้วดูว่ามันผู้หญิงฟังแล้วเอาไป
่ ผู้ชายเอง
adapt ใช้กับตัวเองว่าท้ายที่สุดเนี่ย
ค่ะใช่
ต้องไม่เครียดต้องไม่เครียดต้องไม่เครียดอะไรอย่างนี้เออหมอบัญชาเขาบอกมาแล้วใครด่าให้เฉยอะไรอย่างนี้
ค่ะ และทีนี้ค่ะคุณหมอโรคมะเร็งอะค่ะ
อืม
ผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะรู้ตัวเองก่อนไหมคะว่าเขาจะเขาน่าจะเป็นมะเร็งแล้วหรือว่าเขาเจอทีแล้วคือเป็นระยะที่แบบว่า
อืม สิ่งบ่งชี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาการบ่งชี้เออ
ใช่ใช่
คือส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้ตัว
อืม
อย่างที่บอกว่ามะเร็งเนี่ยเขาอาจจะแบ่งว่าเป็น ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่
ค่ะ
แต่ว่าในทางแนวทางของเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือเวชศาสตร์บูรณาการเนี่ยจะมองว่าเมื่อไหร่ที่เจอก้อนเนี่ยแสดงว่ามันก่อตัวมาสิบกว่าปีมันมีไปซ่อนอยู่ทุกที่แล้วล่ะ
อื
นะเพราะฉะนั้นรักษาเนี่ยก็จริงๆไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ม
แค่ เอา ร่างกายเราให้ดี อย่าไปฟีดอาหารให้มัน
การฟีดอาหารให้มันคือ
หนึ่งอาหารที่มะเร็งชอบคืออะไรความเครียดสองน้ำตาล
ความเครียด
อืม
อ๋อ
มะเร็งชอบน้ำตาล
นะครับ
อืมความ
ใช่ครับ
อืม
รู้ใหม่
คือกินน้ำตาลเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นกินน้ำตาลทำให้ตับอ่อนทำงานหนักกินน้ำตาลทำให้อินซูลินโหลดมาเยอะอินซูลินเนี่ยนะครับไปกระตุ้นการอักเสบ
ค่ะ
อืม
อักเสบเรื้อรังก็เป็นมะเร็งที่เราบอกว่ากินแป้งกินหวานมากๆแล้วแผลไม่หายไง
อืม
ใช่ไหมแผลไม่หายก็เพราะว่ามีการอักเสบในร่างกายแล้วมะเร็งยังไปขัดไอ้ขอโทษครับไอ้ตัวอินซูลินเนี่ยไปขัดขวาง
อืม อืม
growth hormone ในสมอง
อืม
อืม
เพราะว่าอินซูลินกับ
อือๆ
growth factor มันหน้าตาคล้ายกันมันทำให้ growth hormone ไม่ออก growth hormone ไม่ออกฮอร์โมนอื่นๆก็ไม่ออก
ไม่ออกด้วย
ก็ไม่สมดุล
อื
นี่
อืมอืม
ม
แล้วก็ของทอด กินได้บ้างเพื่อสุขภาพจิตแต่อย่ากินบ่อย
อืม
นะครับ
เดี๋ยวมานะ ไปทิ้งของในกระเป๋าก่อน
อ่าจริงทอด
<laughs>
มีแต่เมนูทอดเลยใช่ไหมอืม
มีตุนมีตุนอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
เนาะทอดกฐินทอดผ้าป่าดีกว่าพี่
เออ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 อาจจะกินได้
อืม
แต่หมอเขาบอ
กินได้บ้าง
กินได้บ้าง
กว่านานๆกินท
นะครับแต่ประเภทแบบโอ้โหปลาท่องโกะทอดน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยกินกันทุกเช้าอ่ะ
ี เออ เฮ้ยแต่เราก็เห็นร้านปาท่องโก๋ขายดีเนาะ
<laughs>
ใช่
ก็นั่นไง
ค่ะแต่ว่าน้ำมันก็อาจจะสีเข้มไปหน่อย
เออ
อะไรอย่างนั้น
เออ พี่เห็นนะแถวบ้านพี่อ่ะ
ปลาท่องโกะทอดน้ำมันเครื่อง
เออคนไปต่อคิวไว้จนเราแบบเรางงเฮ้ยมันอะไรวะมันอร่อยหรือมันอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
ประมาณนั้น
อ่ะของทอดกินได้พอประมาณ
ครับ ครับก็คือกินอาหารให้เหมาะกับร่างกาย
อืม อืม
นะครับให้เพียงให้เพียงพอและเหมาะสมอาหารเหมาะสมทั้งชนิดวิธีและเวลา
อืม อืม
สูตรผมก็คือแป้งน้อยเคี้ยวนานเน้นอาหารเช้า
อื
อืม
ม
สิ่งใดกินแล้วย่อยได้เป็นอาหารย่อยไม่ได้เน่า
อืม
แล้วเวลาบูดมันเน่าซับเน่าซ้อนเน่าซ่อนเงื่อนในลำไส้เรายาวตั้ง
อืม
เจ็ดแปด เมตร มันก็ดูดซึมสารพิษเข้าไปภูมิต้านทานก็
อืม
ค่ะ
ทำงานหนัก
อืม
ก็เป็นมะเร็งได้นะครับ
อืม
เวลาถ่ายบางทีโอ้โหบ้านแตก
อืม
นะบางคนกว่าจะถ่ายสามวันแล้วเราถ่ายบางทีโอ้โหค่ะ
เนี่ยเล่าเรื่องม่านอีกแล้ว
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> หรือ
อ๋อไม่ใช่
<laughs>
ขายทุกวันค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อพี่ก็ถ่ายเขาเขาเอามา
ม่านสวนทุกวัน
ส่วนหลังลำไส้
<laughs>
อ้าวกลับมาต่อเมื่อกี้บอกว่าอย่าไปฟีดอาหารให้มัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมเราอืม
แล้วก็ทำชีวิตปกติให้เป็นปกติ
อืม
อย่างเช่นการกินอาหารบอกแล้วอารมณ์นะครับต้องไม่เครียดนะ
อืม นี่ไงพอพอจะมาเรื่องเครียดพี่ขอนิดนึง คือยุคนี้มันเป็นยุคที่ทุกคนเราต้องยอมรับว่าเขาเครียดพอโควิดปุ๊บบางคนแบบมีเงินน้อยจ้างจ้างงานน้อยนู่นนี่นั่นมันภาวะมันทำให้เครียดตรงเนี้ยจะบอกว่าไม่เครียดใช่ไหม
อือหือ อือหือ
ก็ไม่ได้ใช
เออก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
่
คือจะบอกไงดีอะเราต้องบอกว่า สิ่งใดที่ มันเกิดขึ้น
อืม
นะครับมันมีเหตุและปัจจัยของมันอยู่ แต่เราสร้างเหตุใหม่ให้ดีอย่างบางคนที่โอเคเราก็ต้องมานั่งวางแผนว่าเราได้รายได้เท่านี้เราจะอยู่พอเพียงอย่างไร
อืม อืม
พอเพียงก่อนนะเอาแค่อยู่ได้ก่อน
อืม อืม
อย่าเพิ่งไปคิดอะไรว่าจะได้อะไรมากกว่านั้น
อืม
อันนี้เบื้องต้นนะครับนี่คือการเป็นอยู่
อืม อืม
นะครับแล้วก็อะไรที่ ปรับเปลี่ยนเพื่อประหยัดได้ก็ประหยัดอย่างนี้เป็นต้น
อืม
อะไรอย่างนั้น
อันนี้ออกมาแนวบริหารจัดการเงินละ personal finance อะไรอย่างเงี้ยอืม
บริหารจัดการ ใช่ครับแล้วก็บริหารจัดการชีวิต
อืม
นะครับกินการกินกันอยู่แล้วก็บริหารจิตใจ
อืม
ถามว่าคนเราเนี่ยนะทำบุญได้เป็นล้านอภัยทานได้ไหม
ได้สิ
ได้แน่ใจ
ได้สิ ได้สิ
โกรธใครว่าใคร
ก็นี่ก็ต้องบอกพี่จะบอกตัวเองทุกวันวันนี้ไม่มีใครโกรธแล้วนะเออ
เอ่อ อโหสิเอ่ออโหสิกรรมกันไป
อะไรอย่างนี้อโหสิอโหสิ
ทำใจให้สบาย
ค่ะ
ครับ
อืม
คนเราไม่ได้เป็นผู้เดียวที่เครียดอยู่ในโลกนี้เราไม่ได้เป็นผู้เดียวที่ที่แย่อยู่ในโลกนี้
อืม งานเออ บางคนตกงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แย่กว่าเราก็มีแต่เขาอยู่ได้นะ
อืม
อะไรอย่างนั้นมันต้องมีทางออกเสมอถ้าออกไม่หาทางออกไม่ได้ก็ไปออกทางเข้า
อืม เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
นะครับ
เนี่ยเป็นอย่างนี้ อืม
แล้วก็เอ็กซ์ไซส์บริหารร่างกายให้แข็งแรง
อืม
นะครับก็เอาพอเหมาะพอสมมันก็มีคำแนะนำอย่างที่ออกไปหลายเทปแล้วเรื่องการออกการอาหารเหมาะสมอารมณ์แจ่มใสออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อืม อื
ค่ะ
แต่ถ้ามีเหตุปัจจัยถึงพร้อมที่จะดูแลตัวเองเพิ่มก็มาเติมวิตามินอาหารเสริมมาตรวจสุขภาพ
ม อืม
อ่าการตรวจสุขภาพที่นี่เนี่ยเราจะตรวจหนึ่งก็คือเราจะตรวจว่าคลื่นพลังงานของเซลล์เนี่ยมันเบี่ยงเบนไปยังไง
แต่ที่นี่เขาก็มีตรวจวัดค่ามะเร็งใช่ไหมหมายถึงว่าความน่าจะเป็น
ใช่ครับคือตรวจค่ามะเร็งจากจากเลือด
ค่ะ
อืม
นะแต่ว่าการดูคลื่นพลังงานที่เบี่ยงเบนก็บอกว่าเราเสียสมดุลตรงไหน เราต้องปรับแก้ตรงไหน
อืม
ค่ะ
อืม
ตรวจเลือดหนึ่งหยดมันก็บอกได้พอสมควรว่าเลือดเราการไหลเวียนดีไหมการจับออกซิเจนดีไหมภูมิต้านทานเราแข็งแรงไหมเม็ดเลือดขาวยังแข็งแรงหรือเม็ดเลือดขาวแตกกระจุยกระจาย
อืม อืม อืม
มันก็พอบอกได้
อืม
คือบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันหลอกลวงเปล่าวะอ่านไม่เป็นแล้วอย่าพูดไม่ดี
อืม
มันมันต้องอ่านให้เป็นไงดูให้ออก
ใช่
นะ
อืมอืมอืม
นึกออกปะคือบางคนชอบวิจารณ์แต่ไม่ชอบวิจัย
อืม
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 มันก็วิบัติเลย
อืม
ประมาณนั้น
อืม เพราะฉะนั้นที่
นะครับ
บีเอ
ค่ะ
เอ ซี
อืม
ใช่
เราเราเรียกโปรแกรมนี้ว่าอะไรนะม่าน
อ่าถ้าเป็นการ check up อะค่ะส่วนใหญ่หนูจะตั้งอ่าโปรแกรมว่าตรวจคัดกรองมะเร็งค่ะคุณหมอ
อืม อ่
ครับ
ตัวนี้มันช่วยในส่วนอะไรได้บ้างคะ
า
ก็อย่างที่เราบอกไปเบรกที่แล้วว่า
อืม
มันจะมีตัวเลขที่เรียกว่า tumor marker
อืม Tumor
ค่ะ
สารบ่งชี้มะเร็งมันก็พอจะบอกได้แต่ต้องอ่านให้เป็นไงต้องดูแนวโน้มด้วยไม่ใช่ตรวจปุ๊บเอ๊ะอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าตรวจครั้งแรกเลยค่ามะเร็งตับศูนย์ถึงสิบหกโดดมาสิบ
marker อืม
ค่ะ
ห้าอย่างเงี้ยถามว่าเอาไม่เอายังไม่เกิน
อืม โอ้ยนี่นั่งไม่ติดแล้วนะถ้าสิบห้าอืม
ต้องต้องต้องขอดูอย่างอื่นเพิ่มเติม
อืม
อืม
เพื่อประเมินว่าตอนนี้ฟังก์ชันหรือหน้าที่ของตับเนี่ยมันมีแบบแปรปรวนเบี่ยงเบนไปทางไหนหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
อืมอืม
แล้ววิธีการฟื้นฟูหรือว่ารักษาหลังจากที่เราตรวจว่าโอเคค่ามันระดับนี้นี้นี้คุณหมอวางโปรแกรมในการฟื้นฟูอะไรบ้าง
แล้วแต่คนเลย
อืม
ไม่รู้ต้องบอกว่า
อืม
อืม
ไม่รู้เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ต้องดูที่ผลค่ะ
เราจะมานั่งคุยก่อนถูกไหม
ค่ะ
ต่อให้ฝาแฝดก็ไม่
ค่ะ
อืม
เหมือนกัน
อืม
เราไม่เห็นคู่ต่อสู้เราจะไม่รู้วิธีการ
อืม
อืม
นี่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาที่ บี
คือที่เนี้ยลักษณะคือเป็นเหมือน tailor-made
ค่ะ
ครับ
คือพอรู้สมมติว่ารู้แล้วว่า อ่ะ นายใหม่ สมมติค่าประมาณ สิบห้า อย่างที่บอกเมื่อกี้ อุ๊ยสุ่มเสี่ยงนู่นนี่นั่นต้องมานั่งคุยกัน
อือฮึ
พฤติกรรมเป็นยังไง
ใช่ ต้องปรับพฤติกรรมไหมต้องปรับอะไรบ้างแล้วก็ต้องตามติดตามการรักษาแบบไหนยังไง
อืม อืม อืม
นะครับดูสามเดือนที่ว่าลงไม่ลงถ้าปรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็จะได้ไม่ต้องเป็นไงเป็นแล้วมันเหนื่อย
ใช่
มันไม่ใช่แค่เราเจ็บคนเดียวมันเจ็บทั้งครอบครัว
อืม
เคยมีเคสของคนที่มาแล้วแบบพอเริ่มมาตรวจแล้วป้องกันก่อน
อืม
ฟื้นฟูก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีครับคือมีทั้งสองแบบนะแบบหนึ่งคือป้องกันฟื้นฟูแล้วดูตัวเลขให้มันสวยงามแล้วเขารู้สึกแข็งแรงขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้นร่างกายดีขึ้นทุกอย่างไป
อืม อืม อืม
ค่ะ
ตรวจมาตามโรงพยาบาลก็ดีขึ้น
อืม
แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือ ไม่เชื่อไม่อยากเชื่อ
อืม
ไม่อยากเชื่อหรือไม่อยากเสียตังค์ก็ไม่รู้แต่ไปตรวจที่โรงพยาบาลเพิ่ม
อืม
แล้วบอกว่าฉันไม่เป็นไร
อืม
ประมาณหนึ่งปีกว่าๆกลับมาด้วยมะเร็งที่เราชี้ชี้บ่งไว้
อืม อืม
เราบอกว่าจะอยากรักษาแล้วถอนู่นนี่นั่นก็ก็ว่ากันไปตามตามสภาพ
อืม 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 โดย
เอาแล้วแหละ
วันนี้จริงๆเราคุยกันเรื่องของ เอ่อ มะเร็งในผู้ชาย
มะเร็งค่ะ
เอาว่ากันด้วยเรื่องเพศก่อน จริงๆแล้วผู้หญิงกับผู้ชายใครเป็นมากกว่ากันนะคะ
ค่ะ
มันคนละอวัยวะครับ
อืม
อย่างผู้หญิงอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่า มะเร็งพวกรังไข่มดลูก
อืม อ่ะงั้นครั้งครั้งหน้าเรา
ปากมดลูก
ค่ะ
นัดหมอบัญชาไว้เลยดีกว่านะ
ได้
อ่ะ
เพื่อที่จะคุยกันในเรื่องของ
คุยเรื่องของผู้หญิงบ้าง
ผู้หญิงมะเร็งร้ายใน
อือฮึ
ในผู้หญิง
ผู้หญิง อ่า แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ดูจบปุ๊บ วันนี้ต้องโทรเข้ามาเลย เพราะว่าม่านมีโปรแกรมดีๆรออยู่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มีโปรแกรมตรวจสุขภาพเชิงรุก ยี่สิบห้า รายการนะคะ ก็คือสแกนร่างกาย ตรวจเลือดปลายนิ้วมือ รวมถึงตรวจเลือดส่งห้องแลบปฏิบัติการพิเศษนะคะ เช็คค่าตับ ค่าไต ค่าอักเสบของร่างกาย เพื่อบ่งชี้ว่า อ่า ค่าอวัยวะต่างๆนั้นเราเสื่อมถึงระดับไหนแล้ว รวมถึงได้ฟังผลกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราด้วยนะคะปกติราคา
อืม อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับคุณผู้ชมในรายการวันนี้นะคะ จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะโทรมาที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด หรือ แอดไลน์ที่ ไอ ดี แอท บี เอ เอ ซี ค่ะ
ค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณหมอบัญชามากค่
ค่ะ ข
ค
ะ
อบคุณค่ะ
รับ
ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้ทุกเที่ยงวันพุธนะคะ ทาง PSI SARADEE ช่อง เก้าสิบเก้า ค่ะ ดูไม่ทันไปดู Re Run อีกรอบหนึ่งตอน ห้าทุ่มค่ะ แต่ถ้ายังดูไม่ทันอีกตามไปที่ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube ก็ได้ค่ะ KanClub เค เอ เอ็น ซี แอล ยู บี ค่ะ วันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลย สวัสดีค่ะ